สำหรับงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีของธุดงคสถานแก่นตะวันจังหวัดขอนแก่นในปีนี้ เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา เริ่มด้วยริ้วขบวนของผู้มีบุญทุกท่าน ได้อัญเชิญพระไตรจักรพรรดิมหาสมบัติ และบริวารกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างเป็นระเบียบงดงาม นำมาซึ่งความปลื้มปิติแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีทุกท่านสำหรับประธานกฐินในครั้งนี้คือกัลยาณมิตรสมหมาย กัลยาณมิตรอัปสรคอนสาคู และกัลยาณมิตรสุรชัย กัลยาณมิตรอรุณแสงสุรศักดิ์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสุดสมร แสงสุรศักดิ์ชัย หลังจากอัญเชิญพระไตรของคณะประธานเสร็จแล้ว คณะผู้มีบุญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่ 7เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญที่จะเกิดขึ้นตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ หลังจากนั้นผู้แทนได้นำกล่าวอัญเชิญเทวดา กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวอปโลกกฐิน และพเดียงสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานผู้แทนยังได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม นำกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษาพร้อมกันนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อนำไปสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ก่อนที่คณะผู้มีบุญจะได้น้อมนำบริวารกฐินถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ในการสร้างมหาทานบารมีของผู้มีบุญทุกท่าน ซึ่งทุกท่านในวันนี้คือผู้ร่วมเป็นหนึ่งในความสำเร็จ ร่วมแรงร่วมใจในการช่วยพัฒนาศูนย์แห่งนี้ให้สำเร็จนับเป็นภาพอันงดงามที่ได้เห็นความสามัคคีของคณะศรัทธาสาธุชน ในการมาสนับสนุนสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ด้วยการมาร่วมทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ค่ะ
พอได้รับเลือกว่าจะได้เป็นประธานกฐินเราก็ปลื้มนะครับ เพราะว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้มันต้องอาศัยกำลังใจเยอะนะครับต้องอาศัยปัจจัยเยอะด้วยนะครับในยุคเศรษฐกิจฝาดเคืองหายาก แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจเราตั้งใจที่จะทำอย่างให้ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสทอง ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดี การได้เป็นกฐินครั้งหนึ่งก็มันเป็นบุญใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่เราอยากจะทำต่อเนื่องทุกๆ ปีนะครับ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ จริงๆเนี่ยตั้งใจอยากทำให้ได้ทั่วโลกเลยครับ เพราะว่าเรามีหัวใจที่อยากเป็นผู้ให้และก็รักในการสร้างทานบารมีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเป็นหน้าที่ของเรานะครับ เป็นอนาคตที่เราสามารถจะออกแบบด้วยตัวของเราเองได้ และทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แต่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องรู้ว่าหน้าที่เราเกิดมาทำอะไร แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าที่สุดได้อย่างไรเพราะการเป็นประธานกฐินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญและทุกคนสามารถจะทำได้ครับ
โดยปกติแล้ว ตัวเองก็เชื่อมั่นเรื่องของบุญกฐิน และตั้งใจทุกปีต้องเป็นประธานทอดกฐินให้ได้นะคะ ด้วยความที่สถานที่แห่งนี้เราเป็นประธานตอกเสาเข็มตั้งแต่เริ่มและทุกอย่างก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะต้องทำงานให้แล้วเสร็จนะคะ อาคารหลังนี้ต้องเสร็จค่ะนะคะ ก็เลยคิดว่าถึงจะยุคโควิดก็ตามนะคะ เราก็จะหาปัจจัยได้ยากก็ตาม แต่เราก็มุ่งมั่นค่ะว่า เราคิดดีทำดี ขยันหมั่นเพียรนะคะ ถึงจะลำบากในการหาปัจจัย แต่ถ้าเรามุ่งมั่นเราก็ทำสำเร็จ นะคะ บุญกุศลเท่านั้นค่ะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เพราะเห็นว่าธุดงค์แก่นตะวัน เป็นสถานที่ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชน นะคะ และก็อบรมอุบาสกอุบาสิกาแก้ว บวชพระ นะคะ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ ซึ่งทำให้สร้างคนดี นะคะ ตาม เจตนารมณ์ ของหลวงพ่อค่ะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ถึงจะไม่มากก็น้อย อาคารหลังนี้จุได้ 500 คน นะคะ ทุกปีก็จะสามารถผลิตคนดีออกสู่สังคมนะคะ แล้วก็อยู่ในวิถีพุทธที่ถูกต้องค่ะ
ปลื้มมากค่ะ เพราะว่าความตั้งใจอยากเป็นประธานอยู่แต่เป้ายังไม่ถึงแต่ได้อยู่จุดนี้ก็ปลื้มมากแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเรา อยากได้สมบัติเยอะๆแต่เราจะเอาจักรยานมาเข็นมันก็ไม่ได้เยอะแต่เราต้องทำบุญใหญ่ ให้เราได้เยอะเหมือนกับที่เราตั้งใจบุญเท่านั้นค่ะบุญคำเดียวสั้นๆที่ฉันปฏิฐานว่าบุญอยู่ในใจบุญถ้าไม่ทำไม่ได้ บุญคำเดียวสั้นๆดิฉันยึดอยู่ในใจว่า ไม่มีบุญผังไม่สำเร็จค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแต่ถ้าเราต่อบุญของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นอยู่กับเราบุญที่เราสะสมมาต่อเนื่องมันก็เกิดสะสมให้เราได้เห็นหมากผล ดิฉัน ตั้งใจที่ว่า ทำบุญกฐินเป็นประการสำคัญของดิฉันนะคะ